สวนเฉลิมพระเกียรติทุ่งบัวตอง เลี้ยวซ้าย อีก2 กิโลจะถึงแล้ว เมื่อคืนนี่ทายาอันตามไฟนี่งามขนาดนั้นนี่ว่า ถนนงามขนาดนั้น เส้นตรงเลยอะ
มาแอ่วบ่ดอก
หลงหวยหมดแล้วเนาะ
กินแล้วดีจัง
เดี๋ยวพี่เข้าตรงนี้เลยครับผม
จะไปกาง
จะไปกางเต็นท์นอนนะฮะ
กางเต็นท์แล้วพี่
ครับ
กางเต็นท์เข้าในแล้ว
โอ้คนไปกางเต็นท์มาแอ่วดอมได้กันเนี่ยเนาะ
ครับ กางเต็นท์ครับ
มีใบอะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่มีแต่ว่าจองในแอปอ่ะ
ตรงในแอปเดี๋ยวพี่
ครับ
ผมขอ
ไม่ได้แคบไปเหรอ
ครับ สองคันครับสองคัน สองคัน
ลงทะเบียนที่ปั๊มป้อมนะครับ
ครับแต่ลงทะเบียนในแอปแล้วนะฮะ
ใช่ครับต้องไป
อ๋อ
แลกบัตรที่นั่นด้วยครับ
ครับ
เต็นท์เนี่ย เออว่าตีเต็นท์ดิ
พูด
อ๋อที่ป้อมก็ว่าเต็นท์
ป้อง พระของสุชมาลองลอง ครับลงทะเบียนที่ที่ใช่ไหม ครับกางเต็นท์ครับ เริ่มต้องลงแล้ว
เราจะมากางเต็นท์ที่ทุ่งดอกบัวตองนี่นะคะต้องมาลงทะเบียนที่ป้อมนี่ก่อน อ้าว อ๋อทำไม21นี่คืออย่าง21 กับ 121
สองคันนะ โอ้โหขึ้นวิธี
ต้องเข้าไปทางไหนเลย โอ้ปีนี้เป็นจัด
เที่ยวขึ้นเสีย ปุ่นมือเขาเลย
เนี่ยถาม
นี่
เนี่ยยาม ปีนี้เป็นเฮ กางเต็นท์ไปจอดที่ไหนคะ
ด้านหลังนะครับผม เลี้ยวขวาเลยครับ
เลี้ยวขวาอ๋อขอบคุณเจ้า เรากางเต็นท์อันนี้เป็นบริเวณจัดงานก็อ๋อนี่เหรอ บริเวณจัดงาน แต่เขาจะกางเต็นท์เขาต้องเข้ามาตรงนี้
อ๋อนี่มันจัดงานนี่มึงเอาได้กลางในพุ่นแต่ก่อนเอากลางแถวนี้
อืม
เดี๋ยวคือมันจัดงานใหม่
นี่ลานกางเต็นท์ตรงไฟ
ลานกลางเต็นท์ โอ้คนนั่งเงา
ผมมันจัดคอนเสิร์ตนี่เลยเนาะ
นี่เปิดกลางกันเนี่ย เข้ามา ใส่ได้กลางอย่างนี้ก็
กางเต็นท์ตรงไหนคะ
กางเต็นท์ตรงนี้ครับ เอาของลงแล้วก็แนะนำที่จอดรถด้านนอกขวามือครับ
อ๋อ
เพราะตรงนี้ที่มันเต็มครับ
ขอบคุณเจ้า กางที่เนี่ย ตอนนี้เรามาถึงบริเวณที่กางเต็นท์แล้วนะคะกำลังหาที่กางเต็นท์ เราจะหาที่มันใกล้ๆปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะคะ เราได้ที่ ตรงนี้ ตอนนี้เรากางเต็นท์เรียบร้อย อันนี้เป็นบริเวณกินหมู ลานกางเต็นท์แม่เมาะค่ะ ทุ่งดอกบัวตอง ยามเย็นชมดาว ยามเช้าชมนก เรามาร่วมกิจกรรมที่ แม่เมาะลำปางนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เขาจัดคอนเสิร์ต น้องๆเขากำลังซ้อมเต้นนะคะนี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ตอนนี้ แล้วก็ด้านล่างเป็นทุ่งดอกบัวตองนะคะ วันนี้เรามาถึงเย็นแล้วเลยยังไม่ได้ชมดอกบัวตอง พรุ่งนี้เช้าพาไปชมค่ะ
และนี่ก็คือ P6D นะคะโอ้
พิกซี่บีพิกซี่บีบนเวทีก่อนนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์เล็กน้อย
ค่ะ
อันนี้มาจาก
จาก
งานกินเจใช่ไหมฮะหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ยังค่ะยังไม่ถึงค่ะ โอเคค่ะ
เรามาฟังคอมเมนต์จากอาจารย์ดีกว่าว่า อาจารย์ให้การแสดงชุดนี้ของพิกซี่บีบ้างครับเดี๋ยวเรียนเชิญคุณต้นก่อนเลยครับ
ค่ะ ครูต้อมนะคะให้ครูต้อมได้